สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตกล้อง Canon PowerShot SX สิบ IS นะคะ เริ่มต้น ตัวนี้สเปคของกล้อง Optical Zoom ยี่สิบ เท่านะคะ เลนส์มุมกว้าง ยี่สิบแปด มม นะคะ เทียบเท่ากับเลนส์ สามสิบห้า นะคะจอสามารถหมุนพลิกได้นะคะ ปรับมุมสูงมุมต่ำหรือหันมาถ่ายตัวเองก็ได้นะคะ ก็จะมาสาธิตเรื่องโหมด My Color นะคะ โดยเข้าไปที่ Scene Mode ค่ะหมุนมาที่ Scene Mode ค่ะ เสร็จแล้วมาเลือกที่แป้นวงกลมนะคะ หมุนไปที่โหมด A เข้ามาที่โหมด A ค่ะ อันนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยบางสีที่มันจะเป็นส่วนมากเป็นขาวดำนะคะ นี้เราจะมาเลือกสีเด่นกัน โดยการตอนนี้เราจะเลือกที่ กด Display นะคะ แล้วก็เลือกที่สีเหลืองโดยกด ซ้ายมือ ค่ะ อ่าตอนนี้สีจะเข้ามาในกรอบเราเลือกแล้ว สามารถ อะไรที่มันเป็นสี นะคะละเอียดโดย ลองกดดูค่ะ เห็นไหมคะตัวไหนที่เป็นสีเหลืองหรือใกล้เคียงจะเก็บรายละเอียดตัวนั้นให้ อันนี้เรามา ดูสีอื่นต่อค่ะ โดยการเลือก สีน้ำเงิน นะคะ ตอนนี้กดเลือกสีน้ำเงินมาแล้ว นี้ ตัวไหนที่ไม่ใช่สีน้ำเงินก็จะเปลี่ยนเป็นขาวดำทันที จะเก็บเฉพาะสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะ นี่คือเด่นของโหมด My Color ที่เลือกสีเด่น อย่าลืมนะคะ กล้องดิจิตอลง่ายนิดเดียวค่ะ อยากทราบอะไรเพิ่มเติมเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท mangocamera ดอท คอม ค่ะ